โอเคไปคุณเดชศักดิ์ต่อเลยครับสวัสดีครับคุณเดชศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ถนอมครับ
จากยโสธรเชิญเลยครับถามว่า
ถามว่า ผมเป็นข้าราชการครูบำนาญ
ครับ
พอปลดเกษียณ เดี๋ยวก่อนครับผมหรี่เสียงโทรศัพท์ก่อนเสียง พอผมปลดเกษียณปุ๊บครับได้ประมาณ2 ปีผมมีความเดือดร้อนเรื่อง เงินผมก็เลยไป เขต
ครูเดชศักดิ์เข้าเรื่องเลยครับไม่ต้องเล่าแบบว่าเป็นอะไรยังไงเข้าเรื่องเลยครับว่าเข้าปัญหาเลยครับ
แล้วไปถาม คือ ปัญหาคือว่า เมื่ออายุ65 ปีนี่เขาจะมีบำเหน็จดำรงชีพให้นะครับ
ครับ
แล้วผมก็ ผมมีความเดือดร้อนเรื่องการเงินก็เลย ยังคอยไม่ได้ก็เลยไปขอหลักฐานการ เป็นข้าราชการบำนาญนะครับไปเข้าแบงค์ครับ
ครับ
แล้วก็ไปเอาเงินแบงค์ออกมา พอ65 ปี ผมคิดว่าผมมีสิทธิ์นะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะเอาไป เฟื่องกับธนาคารนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ได้เขาบอกเพราะว่าผมเอาหลักฐานไปกู้แล้วเขาว่านั้น
แล้วเดี๋ยวนะ
คือเขาคิดว่ามีเงินจะได้
คุณเป็นสมาชิก คุณเป็นสมาชิกแล้วได้ไม่สอบถามภายในเองเลยแล้วมีปัญหาอะไรที่จะถามมาที่นี่ครับจะให้ใครตอบครับเรื่องนี้
คืออยากจะ เรียนปรึกษาคุณถนอมนะครับ
ว่า
ว่า ทำไม คนที่เขา อายุถึง65เขาไปกู้ไม่ใช่เขาไปกู้เขาไปขอเรียกร้องสิทธิ์เขานะเขาก็ได้ไปโดยที่ว่าไม่ต้องไปเสียดอกเสียอะไรแต่ผม เอาไปตั้งแต่อายุ62 ปีนะครับเอาไปเข้าแบงก์แล้วพอสิทธิ์มันเกิด65 ปีเต็มเนี่ยผมไป ถามดูเขาบอกว่า ไม่ได้
อันนี้กับองค์กรไหนนะ
หน่วยงานเขตพื้นที่การศึกษายโสธรเขต 1ครับ
แล้วมันบำเหน็จนี้มันจะต้องได้จากหน่วยไหนอะครับ
จากกรมบัญชีกลางนะครับ
กรมบัญชีกลาง
ครับผม
ที่เขาปฏิเสธคุณเนี่ยใครเป็นคนปฏิเสธครับหน่วยไหนครับ
เจ้าหน้าที่ของเขตพื้นที่ยโสธรเขต 1นะครับเขตพื้นที่การประถมศึกษานะครับ
โอเคอ้าวเรื่องนี้เรื่องยาวพอสมควรนะเดี๋ยวทีมงานขอบันทึกเรื่องเอาไว้แล้วประสานสอบถามภายในก่อน นะครับตอบไม่ได้เรื่องนี้ตอบยากครับเป็นเรื่องกลไกเฉพาะหน่วยงานนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ของสมาชิกนะ เดี๋ยวขอจริงๆ
ครับผม
คุณเดชศักดิ์คุณให้ข้อมูลกับเราแล้วเราสอบถามให้ดีกว่านะคุณให้เบอร์ให้คุณมีคนติดให้เราติดต่อได้ไหม
ไม่มีนะครับ
มันจะได้ไปถึงที่ไงมันจะได้ถูกที่ไงครับไม่งั้นเราก็ไปควานหาว่าคุณต้องบอกผมว่าคุณมีปัญหากับหน่วยไหน ซึ่งคุณไปติดต่อแล้วไม่ได้ผมอยากจะคุยกับหัวหน้าหน่วยนั้นแหละครับนั่นคือประเด็นเดี๋ยวคุณให้ข้อมูลกับทีมงานเราหลังไมค์นะป้าบุ๋มดึงเรื่องให้เจ้าหน้าที่คุยหลังไมค์ทีนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอเป็นสายสุดท้ายแล้วกันนะในมือก็อีกเยอะเลยนะครับยังมีอยู่ไหมยังไม่ต่อ
อ่า สายสุดท้ายคุ
ยังมีนะ
ณมาลัย
ครับ
สวัสดีค่ะคุณมาลัยคะ
สวัสดีจ้า